เรียบร้อยแล้วพี่น้อง เรียบร้อยแล้ว เห็นว่า แน่ ว่าแต่มันสิบ่มี ตัวใหญ่สำได้นี่ตัวผู้โอเคสบายดีพ่อแม่พี่น้อง มื้อนี้ก็มาพ้อกับแอหน่อยว่าเล่าไตอีกแล้ว มื้อนี้ก็สิพา พี่น้องออกไปหน้า ออกไปหา ปักซิ่งหนูขุมพี่น้อง อันนี้ก็คืออุปกรณ์เฮาที่เฮาสิไปปักมื้อนี้ มีซิ่ง3หลังแล้วก็ มี MP3 เนาะโหลดเสียงหนูขุมมา เที่ยวออกเมื่อหน้าเห็น มันมาย่างอยู่โพ้นหน้าหลายเนาะมาทุกมื้อทุกมื้อ ก็เลยว่าสิลองไป ต่อบ้างเนาะเอาซิ่งไปปักพี่น้องเดี๋ยวเฮาสิพาเขาไป ปักอยู่บนป่าพุ่นเนาะปักซิ่ง อยู่วันนี้มันก็สิเป็นเรียบแคมป่ามีหญ้ามีหยัง มันก็สิเป็นตามีลูกขุมแน่เนาะ อยู่ฝั่งนี้มันก็สิเป็นโพนเนาะ เป็นโพนเป็นปราสาทเนาะ ปราสาท เฮาก็สิไปปักบ่อนนี้บนอุ้มบ่อนเฮาเคยปัก อุ้ยงัวมันหวงลูก พี่น้องเฮาก็เห็นบอนที่เฮาสิต่อแล้วเนาะ บอนนี้มันก็สิเป็นห้องน้ำมันก็สิมีทาง มาจากฝั่งนั้นฝั่งนี้แน่เนาะ แล้วเฮาก็สิปักซิ่งลัดฝั่งนี้ฝั่งนั้นแล้วก็สิเอา MP3 ตั้งไว้บอนทางกลางเนาะมาเบิ่งกันว่าสิมีหนูขุมได้บ่วันนี้ แต่ก่อนก็เคยต่ออยู่วันนี้ แต่ว่าบ่ได้ต่อหลายปีแล้วบ่ฮู้ว่าสิมีหนูขุมได้บ่เนาะ โอเคไปจัดการสถานที่กันเด้อ โอเคพี่น้องตอนนี้เฮาก็ จัดการสถานที่เรียบร้อยแล้วเนาะ เดี๋ยวเฮาสิมาเปิดเสียงต่อกันเด้อ ถ้ามันมามันก็สิเข้ามาซนวันนี้อีกฝั่งนั้นก็มีล่ะ เดี๋ยวเฮาสิตั้งกล้องไว้วันนี้เนาะแล้วเฮาสิไปถ่ายอยู่เถียงนา เรียบร้อยแล้วพี่น้อง เรียบร้อยแล้วเห็นว่า แน่ ว่าแต่มันสิบ่มีพี่น้อง ไล่เสยข้าวเดียว ตัวใหญ่สำได้นี่ตัวผู้
นกคุ้ม ไอ้นกคุ้มเอ้ย
โอเคพี่น้องเดี๋ยวสิมาปลด นี่คือหน้าตานกขุมเนาะพี่น้อง หน้าตานกขุมที่เท่าไหร่ก็โตใหญ่อยู่พี่น้องตัวนี้เป็นโตผู้เนาะ ตัวผู้ตัวใหญ่ตัวพี่อยู่ เอาเมื่อก้อยใส่ อีหยังเปลือกกล้วยเนาะคือเขาเห็น ใส่เปลือกกล้วยท่านี้
อยู่กับนี่ก็ได้
โอเคพี่น้อง ไล่แล้วเราก็สิไปต่ออยู่รอนใหม่อีกเนาะ เพราะว่าอยู่นี่มันก็ เห็นหลายอยู่เนาะถ้ายามแล้งมันสิหลายกว่านี้เนาะนี่มันยามฝนมันก็ย้ายกันไปเนาะยามฝนมันสิ อยู่ย้ายกันแต่ถ้ายามแล้งมันสิเข้าร้อนเนาะถ้ายามแล้งนี่มาเที่ยว3เที่ยว4เนาะเฮาต่อ โอเคพี่น้อง ต่อเมื่อกี้ได้ตัวนึงแล้วก็ว่าสิไปต่ออีกวันใหม่ พอดี แบต MP3 เบิด แบต MP3 เบิด เลยบ่ได้ต่อเนาะได้ตัวเดียว เดี๋ยวสิไปนอน ดินอยู่เถียง เดี๋ยวสิไป เอานกขุมให้พี่น้องเบิ่ง ว่าสิ เป็นแนวใดเนาะ
เบิ่งให้มากินเอาขุมให้ได้บ่ปนหนึ่ง
เอาให้ป้าเบิ่งแหน่
โตอุ้มดู
อีสั่งข้อว่าสิสากมาเกียมมาทั้งเตรียมถือหล่อหลินอยู่
จัก
เพราะ
ก็พ่อปนไปแล้วอันนี้
มันหายเนาะผมเนาะ
กำลังไล่ตัวเดียว
โตอันนี้เนาะ
ก็ว่า
โตอุ้มดู
แบดเบิร์ด
บ่สากบ่อีสัง
ตัวใหญ่อยู่นะ
อืม
มา พี่น้อง นกผมตัวที่เขาไปต่ออะไรเมื่อกี้เนาะ ตัวใหญ่อยู่เลย ตัวมันก็คล้ายๆกับ คล้ายๆคือกันกับนกกระทาเนาะ แต่ว่ามันสิตัวใหญ่กว่านกกระทาเนาะแล้วมันก็สิพี่กว่า ตัวมันสิซ้ำนกเขาสว่าหรือว่านกเขาขี้กระตือกเนาะเบิ่ง ไล่ตัวซ้ำนี่นี่ก็เฮ็ดป่นกินก็อิ่มแล้วพี่น้องไล่2ตัว3ตัวนี่ก็เฮ็ดก้อยเนาะ โอเคพี่น้อง ฝากช่องYouTube แอน้อยบ่าวลาวใต้ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามพี่น้อง หากห้องว่ามีคลิป ม่วนๆให้พี่น้องได้รับชมเนาะพี่น้อง ตอนนี้ก็บ่ค่อยได้ลงคลิปปานใดเพราะว่าอยู่บ้านข่อย สัญญาณอินเทอร์เน็ตบ่แรงพี่น้องเอ้ย มื้อนี้ก็ขอจบคลิปเพียงส่ำนี้พี่น้องฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจแล้วก็เพื่อบ่พลาดคลิปต่อไปเนาะพี่น้อง